สวัสดีครับ ผม Marvin Gamer นะครับ ในวันนี้ผมก็เข้ามาเล่นเกม Driving Empire นะ แบบเล่นเฉยๆนะ ไม่ได้อัดคลิปนะครับ แต่มันมีอยู่จังหวะหนึ่ง ผมก็คือสลับหน้าต่างนะครับ จากตัวเกมนะไปเปิด Google Chrome นะ พอผมกลับมาอีกทีตกกระจายเลยว่าผมมาสปอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเกม Driving Empire ครับ อัปเดตยกใหญ่ ไม่ได้เปลี่ยนโฉม แต่เพิ่มสถานที่ครับ ก็คือเมืองเดิม มีสถานที่ใหม่ครับ ก็ก่อนอื่นก็เริ่มอัปเดตแรกนะที่เราเข้าเกมมาแล้วเราจะเจอก็คือ Dealership อันใหม่นะ ที่ขายรถอันใหม่นะ มันจะเขียนว่า Wayside Motor นะครับ ที่ตั้งอยู่คนละที่กับ Dealership อันเดิม รู้สึกว่ามันจะอยู่ที่เดียวกับที่ขายพวกเรือนะครับ ก่อนที่มันจะเพิ่มตัวนี้มานะ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี Dealership ใช่ไหม อยู่ตรงจุดเกิดที่เรารู้กันนะ แล้วมันจะมีที่ขายเรืออยู่ตรงนี้นะครับ แต่อันนี้เขาก็น่าจะย้ายไปตรงอื่นแล้วแหละเนาะ แล้วก็สร้าง Dealership มาแทน แต่ถ้าเราดูตรง teleport นะครับผม มีอะไรนะ Dealership อันเดิมยังอยู่ครับ เดี๋ยวผมไปดูพาไปดู ก็คือเราสามารถซื้อรถในเกมได้2ที่ได้เลยนะ ก็คือมีที่ตรงที่เดิมของมันนะครับนะ กับอีกที่หนึ่งนะครับ นี่อีกที่หนึ่งมันก็จะชื่อว่า City Dealer นะ ผมไม่แน่ใจว่า City Dealer เนี่ย รถที่มีขายมันจะเหมือนกับของ Car and Motorcycle ทุกประการไหม เดี๋ยวผมไปดูนะ แต่ว่า Dealership อันเดิมเนี่ย ที่เขาไม่ได้เอาออกนะ ยังเอาไว้อยู่เนี่ย กับ Dealership อันใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามา มันจะไปยังไงเดี๋ยวผมบอก อันดับแรกมาทางนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวมาทางขวานะ ออกมาทางจุดแต่งรถนะครับ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลย ป๊าบป๊าบป๊าบนี่นะ เดี๋ยวเบรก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 พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยถ้าคนที่เล่น Driving Empire มาเนี่ย หรือว่าย้อนไปดูคลิปก่อนๆที่เป็น Driving Empire ผมก็ได้นะ ก็คือตรงนี้มันจะเป็นแบบแค่3แยกนะ ไม่ได้เป็น4แยกนะครับ ก็คือมันจะเป็นตึกโกดังอยู่ข้างหน้านะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็คือเป็นทางเข้าไปสนามบินนะ มันเป็นแดกเลสนะ ทางขวามันจะเป็นขายเรือนะครับ กับบล็อกมาร์ทตรงนี้นะ ขับตรงมาเรื่อยๆครับ นี่แล้วก็จะเจออยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น dealership อันใหม่
Wow.
ก็คือ รถที่มีขายเนี่ยก็รู้สึกว่า จะเหมือนกันทุกประการกับ dealership อันนั้นเลยนะ แล้วก็รู้สึกจะมีรถคันนี้เพิ่มมาด้วยนะครับ ก็เป็น Lamborghini นะ ก็เป็นแบบรุ่นแต่งมานะครับผม ก็จะเป็น สี two-tone นะ เป็น ไม่ใช่ two-tone หรอก แต่เพียงว่ามันเป็นตัวรถสีฟ้าแหละ แล้วก็มีแบบพวก part ต่างๆนะ เป็นสีส้มนะครับ 351,000 แล้วก็จะมีการแข่งเพิ่มมาอีก 2 อันก็คือ Around the City Race แล้วก็ City 1/4 ไมล์นะ ก็เดี๋ยวเรา teleport ไปเลย อันนี้จะเป็นการแข่งวนรอบเมือง โดยมันจะขับวน 2 รอบนะครับ การแข่งนี้ผมบอกเลยว่า ไม่เน้นความแรงความเร็ว แต่เน้นแบบการเลี้ยวนะครับผม เน้นเบรกด้วยนะ เพราะว่า มันขับในเมืองไง มันมีแยก มีทางโค้ง มีอะไรของมันนะครับ ที่เราต้องเลี้ยวนะ เนี่ยเดี๋ยวผมแข่งให้ดูเลย ผมจะบอกก่อนนะว่าการแข่งเนี้ย ผมจะไม่ใช้ในตันเลย เพราะถ้ารถแรงอยู่แล้วไม่จำเป็นเลย เพราะว่ายังไงก็มันก็ต้องเบรกแล้วก็เลี้ยวอยู่ดีนะครับนะ โอเค มา ขับเลย มา ขับ2รอบแล้วนี่นะ นี่ มาปุ๊บเจอสี่แยกอันนี้ก่อนเลย อันนี้เลี้ยวแบบ หักศอกเลยก็ว่าได้ เลี้ยว ดีๆ เขาแซงไม่เป็นไร อันนี้เรามารีวิวให้ดูเฉยๆ เนี่ยแล้วก็ จะเจอกับ บั๊กนะ ก็คือโอเค ช่างมันเราไม่ต้องแข่งก็ได้ ก็พามาดูแหละนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ City 1/4 ไมล์ ตัวนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ ขับทางตรงมั้ง ระยะทาง 1/4 ไมล์น่าจะ คล้ายๆกับ Drag Race แต่ขับในเมืองอะ City
A few moments later.
แล้วก็ที่เหลือผมก็รู้สึกว่าน่าจะยังเหมือนเดิมนะครับ มีเพิ่มเข้ามานะสถานที่ก็คือ City Dealer การแข่งก็มี Around the City Race กับ City 1/4 ไมล์ แล้วก็ สถานที่บางอย่างผมคิดว่าน่าจะย้ายออกไปอยู่ตรงอื่นนะ เช่นร้านขายเรือนะ ผมคิดว่าน่าจะไปอยู่ตรงอื่นแล้ว ไม่มีใครมาแข่งกับผมเลย ก็เดี๋ยวเราค่อยมาแข่งทีหลังดีกว่า เดี๋ยวผมพาไปดู โบ๊ทก่อน โบ๊ทเนี่ยน่าจะโดนย้ายแน่นอน มาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย ดูเป็นพื้นที่ห่างไกลซะเหลือเกินนะครับ แล้วก็ มาเดี๋ยว เราจะไปที่ เฮลิคอปเตอร์นะ เฮลิคอปเตอร์ก็รู้สึกว่า อยู่ที่เดิมเลย นะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเนาะ โอเค เดี๋ยว เราจะไปดูรถคันใหม่ดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มรถอะไรมาบ้าง แต่คันเด่นๆที่ผมเห็นก็มีแค่คันนั้นแหละครับ นะ แล้วตังค์ผมพอซื้อด้วย เนี่ย 370,000 มัน 350,000 เอง นะ พอแน่นอนครับ รถที่ดูผ่านๆก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ก็ นี่บอกไว้ก่อน รถคันนี้นะครับ เป็นรถที่ แพงกว่ารถหลายๆคัน แต่ช้ากว่ารถหลายๆคันครับ เดี๋ยวผมจะเทียบกับคันนี้นะ 280,000 คันนี้แรงกว่าหลายเท่าครับ แต่คันนี้มันเขาเก็บรายละเอียดมาดีแล้ว แล้วก็มันก็ดูแบบดูหรูหราเป็นรถหรูนะครับ มันเลยไม่แรง เป็นรถที่ ถ้าใครมาเล่นเกมนี้อย่าหาใช้นะครับ ไม่เหมาะเลย นี่ ลองคันนี้ดีกว่า เราซื้อเลยนะครับ ความเร็วเดี๋ยวเราแวะดูก่อน ความเร็วก็คือ 204 นะ แล้วก็ 2.3 ถ้าเทียบกับรุ่นธรรมดาล่ะ แรงกว่าเยอะไหม ลูกทางมา 204 กับ 2.7 ก็คือออกตัวเร็วกว่า แรงต้นกว่า ประมาณนั้น มา กด purchase เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวมาลองรถใหม่กัน นี่ครับ ก็คันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นรถ Lamborghini นะ รุ่น Huracan STO อะไรมั้ง ผมก็เหมือนเคยเห็นมาบนอินเทอร์เน็ตนะรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่แบบสีฟ้าส้มนะ อะไรประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวเราดูภายในกันนะ ก็ภายในก็ เก็บรายละเอียดมาดีนะ แล้วก็รถคันนี้หน้าปัดเขาก็แบบเอาหน้าปัด แบบของจริงมาใส่นะ ไม่ใช่เอาหน้าปัดออกแบบเองเป็นเข็มมาใส่นะครับ ดูนี้สิ โอ้ไฟหน้าก็ไฟท้ายก็รายละเอียดก็ สมจริงมากๆนะครับ
Wow.
ภายในนี่ก็ ผมไม่ได้แต่งอะไรเลยนะตอนซื้อนะครับ แต่มันไปแต่งที่หลังได้เนี่ย มันเป็นสีดำตัดสีขาวใช่ไหมไอ้สีที่เอามาตัดแล้วก็เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีอื่นได้เกมนี้นะ แต่ง interior ได้ ดูไฟเลี้ยวสิ ก็ดีนะ เก็บรายละเอียดมาดีนะเนี่ย ตามเส้นไปเลย ดีเลยแหละ ผมว่าคลิปนี้เนี่ยผมคงจะยังไม่ได้แข่ง City 1/4 ไวให้ดูนะ เพราะว่า ไม่มีคนมาแข่งเลยนะครับ ก็น่าจะแค่พามาดูแค่นั้นแหละ นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ